อยู่กับ ET Gamer GN นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft ภาคเก่านะ เล่นแมปกันเลย อันนี้ผมไม่ได้โหลดแมปไม่ได้โหลดอะไรนะ มา มันจะมีธนูนะ TNT ของภาคเก่ามันจะไม่มีอะไรเลย ภาคเก่ามันก็ยังไงอย่างนั้นนะครับ ไป ผมจะมาทำลายเจ้าแกะตัวนี้นะ ระเบิดมาแล้วระเบิด โคตรดังครับ โอเคครับ จะมารีวิวเกม Minecraft แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ